93 ตารางวา
สาธุ
ค่อยจัดไหม
ดินกระเนียน ตกแต่ฝนโอ้ดินแหนดินน้ำ
สวยสวย
ช่างเคนอย่าลืมหอมทองปลูกไว้ให้ยายด้วย
อัน
ถูกไว้แล้ว
เราเอาคนละหลัง
ไอ้อ้อยนี่ก็เอามาจากหลังที่แล้วนะครับ
เนอะ
หมายถึงว่าเราต่อยอดความสำเร็จมาเนี่ย
โอเค
กล้วยเสียไว้ใส่ครับนี่จุดใดกล้วยนี่ ปลูกใส่ครับมัน
กล้วยลงหลังบ้านลงหลังใดหลังหนึง
ทองนี่แหละ
โตโต
อะไรหอมทองไปซื้อมาที่
มาปลูกไว้พอดีแหละโครงการต่อไป แต่ต้นสวยนะเนี่ยต้นสวย
มาก
ต้นนึงอยู่หน้าห้องน้ำมันก็จะได้กินออกผลแล้ว
นั่นโอ้เก่งแท้โอ้สุดยอดเลยตะเคียน
มาดิ
เก่ง
อ้อยมาดิไปยัก30ลำไหลหั่น
เออนะ
ป้าด
ข้างห้องน้ำไม่ใช่ กล้วย
ไว้สองลังนั่นแหละเอาของ
นี่เอาไปปลูกไว้อีกนะ
เบิ่มให้นะ
ตามคำทำนายก็คือมันจะแตก
ชูมาเลย
ยอดออกผลไปเรื่อยๆแล้วนะครับ แตกออกผลไปเรื่อยๆแล้ว
ไป ไอ้หลุมนั่นไอ้เสาโท
เราสู้ไป จับมือจับมือ
ยืนห่างเขาตรงนี้
มาหากันนี่
อ่ะพี่บอลมาพี่บอลไปตอกเขาลูกทุกคนอ่ะ
ไอ้คนยังไม่ทำเลยไหมฮะ
26 22
เออบนตอกเลยลูกอ่ะ
วาง
จัดการเลยจัดการเลยลูก
เปียกถอยมา
ครับ
วางแผ่นทองเป็นหน้า
มันถอยรถ ถูกเบิ้ง ถอยสี่สัวบ่ได้เด้
แผ่นทอง
นายหลังทวนโดนแล้ว นั่นบ่ ลูกเบิ้งให้ดีเด้
ของเล็กอยู่
ไว้ดิของเล็ก หน่อยยอดก็ล่มแล้วเว้ย
ข้าวตอกดอกไม้
นี่
เออ
เหรียญเหรียญเหรียญ
มาเอาเด้อ ไปมาก่อนก็ได้ก่อนเด้อไปมาบ่ทันก็เสียใจเด้อค่ะ บ้านช่วงบ้านช่วงแท้ อยู่แล้วก็สิร่ำสิรวยอยู่เย็นเป็นสุข มีแต่ของดีเอามาว่างไว้ให้
ก้อนอยู่ไหนลูกก้อนอยู่ไหน
อันนี้สีสุขมีความสุข อยู่ดีมีสุข รอบแปดเลย
อ้อม อ้อมไปด้านไหนก็ได้
อันนี้ทรงบาดาล
บาดาล
บันดาลหมายถึงอะไรครับ
ห้า
บันดาลให้เกิดความโชคดี
ข้างโน้น เออ
พยุง คนมาช่วยพยุง สนุนก็หนุนนำให้ดี
น้ำ
อ้อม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 ไปโน่น
เอาเท้าพี่พล
หนูตัวหนูอ่ะตัวหนูอ่ะอ้อม
ตัวพี่พลอ้อมอย่าทับอย่าเหยียบสิลูก
อ้อมเดินหน้ามาเลย เดินถอยหลัง
อะไรเนี่ย พยุงเหรอ สักทองอันนี้มีศักดิ์ศรี ชัยพฤกษ์ ใช่ ต้องล้าง เงินทอง ร่ำรวยเงินทอง ราชพฤกษ์
มาเอาเสาคืน
เสาโทแปลงห้า เด้อบาทเนี่ย การไอรินดอนมง ช่วยเหลือ บ้านแข็งแรงขึ้นความมั่นคงขึ้นไปอีก
อืม โอเคครับ ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปัง ขอให้อยู่ เย็นเป็นสุขร่มเย็นเป็นสุขเนาะพ่อใหญ่เนาะ ผู้ใดมากอะ ได้หมองอยู่หมองเศร้าหมองพักพิง ที่ มี ควรค่าแก่การอยู่การนอนการอยู่การกินการนอน โอเค ดีครับ
สาธุเรียบร้อย
ไอดารินโฮม ยังก็ไอดาริน
ไอดารินโฮม
ไอดารินโฮมดอนโมง ไอดารินโฮมบ้านดอนโมงอำเภอหนองเรือ จังหวัด ขอนแก่นพี่น้องโอเคครับสวัสดีครับ